ครับ ตอนนี้มาดูความเสียหายจาก พายุฤดูร้อนพัดผ่าน ที่บ้านม่วงคำอำเภอแม่จันเชียงรายนะครับ เนี่ยครับ ต้นกระประพฤกษ์ของผมครับ มันทานลมไม่ไหวครับ ลมแรงมาก เนี่ยครับ มันถอนรากถอนโคนขึ้นแบบนี้เลย เหมือนมีรากตรงกลางมันหัก คือปลายกิ่งมันอาจจะหนักเกินไปด้วยมั้งครับ เสียดายครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวให้ น้องทองอุไรเติบโตขึ้นมาแทน น้องเนยมันหักแล้ว โห อุตส่าห์ ปลูกมา2 ปี ไปซะละ นี่ครับ เจ้ากระประพฤกษ์ นึกว่ารอดจาก <coughs> ที่แมลงเจาะลำต้นแล้วว่ารอดแล้วเชียว กำลังใบสวยงามเลยครับ แต่ฝนตก ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ แต่แป๊บเดียวครับ ไม่มีลูกเห็บประมาณ 20 นาทีครับ แต่ไฟดับอยู่นะครับ นางไม้เหรอ อันนี้มะยมครับกิ่งนี้ หักหรือเปล่า ลีลาวดียังอยู่ครบ ก็เยินนะครับ ดูสภาพใบครับ จิกน้ำก็เสียวเหมือนกันครับเมื่อกี้ครับ ชมพู่ออสเตรเลีย แต่ลมมันน่ากลัวมาก เสียดายเนาะ
หายแล้วเหรอภาพนิ่ง
กำลังแบบว่าเป็นร่มเงาเลยอะ
อ๋อเอาตั้งขึ้นได้อยู่กันอ่ะ
ไม่ได้ครับ ราก ไม่ดีอะครับ อย่างเงี้ย ถ้าข้างหน้าลมมันแรงอีกมันก็จะ โค่นอย่างนี้อะครับ ไม่เป็นไรครับ
นะเราเอาลีลาวดีต้นนั้นอ่ะมาเปิดได้ไหม
ได้
เออนะต้นนั้นดีกว่าเพราะสวยตอมันดีๆเนาะเอามา
ครับ โอเค
หรือว่ามันจะเบียดกันหรือว่าเอาย้ายต้นนี้มานี่
ไม่ได้แล้ว ต้นนั้นไม่ย้ายแล้ว เพราะรากมันไปแล้วครับ
อ้าววันหลังมันก็จะมีปัญหานะ มันเบียดติดกันอ่ะ
ไม่หรอกลีลาวดีสวยอยู่ครับ เนี่ยเจ๊ดูดิ รากหักขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว ไว้อะไรครับ บ๊ายบายครับ กระปะพฤกษ์ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านบ้าง ไปเดี๋ยวโยนสายสิญจน์ก่อน
ดึงใส่สีนะ
เดี๋ยวเอาเข้าหน้าบ้านเลย
เอาแกไม่ดึงใส่สี
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับสภาพหลังบ้าน หลังบ้านก็ โอเคครับ ยังได้อยู่ ไม่มีอะไรหัก โอเค เดี๋ยวไปจัดการหน้าบ้านดีกว่า เนี่ยเสียดายกระประพฤกษ์